ลิ้นติดโปรแฟร์ รังสิตไม่ร้าย แต่รังสิตจะมีของอร่อย เตรียมพบกับแหล่งรวมเมนูอร่อยจากทั่วสารทิศ
ลิ้นติดโปรแฟร์เมนูติดดาว รวมทุกเมนูดังกว่า หนึ่งพัน ร้านเอาไว้คุณที่นี่
วันที่ หกถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้
ชั้นบีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
เอาอีหนูกำนันอยู่ไหนล่ะ
ไม่อยู่กำนันไม่อยู่นี่แต่เขาก็ส่งของมาแทน
เฮ้ย
ชื่อเกาลัดกำนันเนี่ยคุณท็อป
เกาลัดนี่มาจากที่ไร่ไหนล่ะ
ญี่ปุ่น
นี่ต้องเป็นเกาลัดเกรดเอแน่ไม่งั้นลุงกำนันไม่มีทางเอามาให้เราได้กินกัน
เขาคัดพิเศษนะคะเป็นเกรด เอ คั่วสดๆใหม่ๆกลิ่นนี่จะหอมฟุ้งทั่วทั้งงานเลยค่ะ
อุ้ยถ้าเกิดว่าจะบอกไปเลยนะว่ากลิ่นเนี่ยหอมรสชาติหวานมันนิ่มทานเพลินสุดๆ
แล้วครึ่งโลนะคะบอกก่อนเลยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทราคากันเองมากคือสินค้าในลิ้นติดโปรเนี่ยราคาจับต้องได้และมีโปรทุกร้านค่ะ
คุ้นๆไหมคะ
สวยมากอย่าลืมแวะมานะคะที่นี่ค่ะเกาลัดกำนันในงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อันนี้ดีมากชอบมากเพราะเป็นข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีนะครับอร่อยยังไงคะคุณพี่
อร่อยก็คือมันมีความหวานมันในตัวของมันนะจ๊ะ
อันนี้อันเท่าไหร่คะ
กระบอกละยี่สิบห้าบาทจ้ะถ้าเป็นเซตก็คือสี่กระบอกหนึ่งร้อยบาท
อ่า
มานี่เลย
มีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำมาจะใส่ถั่วดำนะจ๊ะ
ขนหินมาต่อข้าวหลามอ่ะ
นี่
มันหนักนะ
เย็นต่อให้ดูค่ะนี่นะมึงนี่นะมึงแตก ของเขาเนี่ยไม่มีหน้าเป็นกะทิสดโห
อื มอร่อยอ่ะ
มาได้ค่ะที่ร้านข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
มาชิมมาช็อปและ
มาเติมความสนุกในเดือนแห่งความรักให้จุใจ
เจอกันแน่นอน
วันที่ หกถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้
ชั้นบีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์